วันนี้มาทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนกันค่ะ วุ้นสีสวย ไม่คายน้ำ รสชาติหอมหวานมันกลมกล่อม ทำง่าย พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำเปล่า 500 กรัมนะคะ ผงวุ้นห่อเล็ก 25 กรัม 1 ห่อค่ะ ผงวุ้นจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ คนให้ผงวุ้นละลายเลยค่ะ พอผงวุ้นละลายดีแล้วเราจะพักวุ้นไว้ 15 นาทีเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ พอครบ 15 นาทีเราก็จะนำมาตั้งไฟเลยค่ะ พอวุ้นเดือดเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย ตามด้วยเกลือป่นค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าผงวุ้นกับน้ำตาลทรายจะละลายนะคะ เราต้องมั่นใจนะคะว่าผงวุ้นของเราละลายดีแล้วถึงจะใส่กะทิลงไป วิธีการเช็คก็คือผงวุ้นไม่ติดกับทัพพีก็แสดงว่าวุ้นละลายหมดแล้วค่ะ เติมกะทิลงไป 2 กิโลกรัม ต้มให้กะทิเดือดนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็ตักฟองออก เสร็จแล้วเราก็จะนำไปเทใส่ถาดเลยนะคะ เราจะไม่ต้มให้กะทิแตกมันค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปในถาดเลยค่ะ ใครจะนำเนื้อมะพร้าวอ่อนมาต้มก็ได้นะคะ ปุ้ยใส่ถาดก่อน เพราะว่าเวลาเราเทน้ำวุ้นลงไปเนี่ยก็จะได้เทง่ายนะคะ ตักฟองออกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำวุ้นที่เหลือมาใส่พิมพ์ซิลิโคนอันเล็กแบบนี้นะคะ ถาดขนาดที่เราใช้คือ 10 คูณ 10 นิ้วค่ะ ส่วนวุ้นที่เราใส่พิมพ์ซิลิโคนอันเล็กก็จะได้ประมาณ 20 ดอกนะคะ พอวุ้นเซตตัวเราก็นำออกจากพิมพ์เลยค่ะ วุ้นของเราก็จะหน้าตาน่ากินแบบนี้เลย วุ้นไม่คายน้ำแช่ตู้เย็นอร่อยมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ